สวัสดีครับ ผมรุ่งอีสานมักม่วนครับผม ห่างหายกันไปโดนครับ เป็นเดือน <laughs> บ่ค่อยว่างนะครับผมช่วงนี้นะครับผมมื้อนี้ผมได้มีโอกาสมาเล่นค่ายบั้งไฟน้อยเพชรเมืองกันนะครับผมอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนี่ครับอันเจ้าของเพิ่น <laughs>
สวัสดีครับ
เป็นค่ายบั้งไฟน้อยจะเฮ็ดอันท
ทอนิ้ว
อนิ้วเนาะ
หกหุนครับ
ทอนิ้วหกหุนทอสองมีบ่
ทอสองก็เฮ็ดอยู่ครับทอสอง
ทอสองก็เฮ็ดอันนี้ก็กำลังสุมหัวอยู่เนาะตอนนี้เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นอัดนำกันครับพี่น้องนี่ครับเป็นค่ายบั้งไฟน้อยอยู่ในป่ายางครับผมเพิ่นเฮ็ดยางนำกรีดยางนี่ครับสวนยางนี่ครับผมหม้องนี้ก็เป็นค่ายบั้งไฟ
ครับ ตั้งในบ้านบ่ได้
<laughs> ตั้งในบ้านบ่ได้แต่ว่าหม้องนี้ล่ะแบบเงียบดีแบบสงบดีน่ะนะแบบโอ้ยนี่ล่ะจะบ่ได้รบกวนไผสุดยอดนี่พี่น้องแบบเงียบแฮงนี่อันนี้เป็นบล็อกบั้งไฟเพิ่นครับบล็อกบั้งไฟนี่ครับนี่อันนี้เป็นเครื่องตอนนี้เพิ่นก็สุมหัวแล้วครับพี่น้องสุมหัวแล้วอันนี้เฮ็ดหยังเจียออกบ่
เจียครับ เจียหัว
อ๋อเจียให้มันเพียงๆกันบ่
แม่นครับ
โอ้อืม
คันมันหน้าน้อยจั่งซี้ ผู้มักหน้ากว้างก็ขูดออก
โอ้ เออ
คันผู้มักหน้ากว้างก็เอาส่ำนี้
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้สิขูดออกบาดนี้
ขูดออกให้มันหน้าแคบกว่านี้
แม่นครับให้มันหน้ากว้างกว่านี้
โอ้ให้มันกว้างกว่าให้รูมันใหญ่กว่าว่าง่ายๆซะ
แม่นครับ
โอ้
ใช้กรรไกร
โอ้อันนี้ขูดออกโอ้อันนี้จะขูดออกอีกอ๋อ อันนี้มันก็สิใส่หัวนะครับผมหัวเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เป็นฟิวเจอร์บอร์ดขนาดประมาณ3มิลบ่
ครับผม
ที่จริงหนากว่านี้ก็ใหม่คือเก่า
ใหม่คือเก่าครับ มันบ่อยู่ดอก
<laughs> บ่อยู่ดอก
สุบใส่ สาก
โอ้สากใส่ ชึบอ๋อใส่ฟิวเจอร์บอร์ด บั้งไฟใหญ่ก็ใส่ฟิวเจอร์บอร์ดคือกัน
แม่นครับ
<laughs> โทรหาโทรหกใส่คือกันนี่ล่ะ
แต่ว่าท่อหานี่ใส่สองชั้น ฟิวเจอร์บอร์ดเอาใส่สองชั้น
โอเค อันนั้นก็สิเป็นบล็อกเพิ่นก็เอาใส่บล็อกได้บัดนี้ โอเค ก็สิมีบล็อกหัวด้วยเนาะ
แม่นครับ
บล็อกหัว
บอกว่า ลักษณะนี้ ท่อสุบใส่
ใส่หัว นี่ลงไปแล้ว
รอบ
สิกรอกทรายใส่บัดพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้สูตรนี่สิบ่ได้เคาะคือหมู่แม่นบ่เจ้าสิกระทุ้งเอาแม่นบ่
แม่นครับผม
อ๋อ
อยู่นี่บ่เคาะจักเที่ยครับ ท่อสองก็บ่เคาะคือกัน
กระทุ้งเอา
กระทุ้งเอาคือกัน
งั้นบ่เคาะมันก็ลงดอกเนาะเพราะว่ามัน
แม่นครับ
อันนี้
บอกมันใหญ่ ทรายยากเต็มแน่
เต็มแล้วพี่น้อง
กลับมาบาด ปึ๊บ
คือสิขันน็อตได้บาดเนาะ
บ่ขัน
บ่ขันบ่เอาจั่งซี้เลยบ่
แม่นครับ
โอ้ โหทุ่งเอา เวลาอัดแล้วคันทรายมันยุบนี่ได้เติมอีกบ่
เติมครับเติมคือกัน
เติมอีกอ๋อ เติมให้กัน อ๋อ
ผม
โอเค
ก็สิบกลงประมาณนี้
โอ้แล้วก็เอาใส่อีก
แม่นครับ
ยามอัดไปแล้วครับมันบกเอาใส่อีก
แม่นครับ
แม่นบ่โอเค
แต่ว่าจะบกบ่หลาย
อ๋อ
บกเกือบพอนิ้วหนึง
โอ้
ใส่ เต็ม
อืม
โอ้ บล็อกได้
ใส่บอกเลยบ่ขันว่าติ โอ
บ่ครับ
้
ขันมันช่วงสิเต็ม
อ๋อย่านขันช่วงสิเต็มเพราะว่าย่านมันดันขึ้นแม่นบ่
แม่นครับ
ย่านอันนี้มันดันขึ้นอ๋อ อันนี้เอาสูบลงใส่บอกท่อสองเลยแม่นบ่นี่
แม่นครับผม
อ๋อ
บล็อกซุป
ครับนี่การอัดท่อนิ้วครับพี่น้อง พอดีมีคนขอให้ถ่ายรีวิวการอัดท่อนิ้วให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า เพราะว่าผมก็บ่มีบล็อกไฟเนาะ มักอยู่มักเบิ่ง
ตัวนี้มือหัว
มือหัวใส่มือหัวก่อน ใส่มือหัวแล้วก็มีข้อแต่ว่ามีข้อบ่คือซุมื้อนี้
อยู่นี่บ่มีข้อครับ
บ่มีข้อแม่นบ่อืม
อยู่นี่เฮ็ดบั้งไฟบ่มีข้อแท่งไฟกินนี่ฮอดหัวเลย
อืม อืม ข้อมันสิขึ้นอยู่กับการล้างเอาเนาะ
ครับ
อืม
นี่มือหัวหมาดบ่หลายเด้
อืม
อยู่นี่ ประมาณนี้ จะบ่ค่อยมีมาด
อืม สัตว์หนึ่งนี่สิใช้หลายปานใดใช้ตัวใดเป็นตัวตวงมัน ตัวตวงสัตว์
ตัวสัตว์ตวงบ่ครับ นี่ครับ
โอ้อันนี้ใส่ของท่อนิ้วเลยแม่นบ่
แม่นครับ
อันนี้วัดจักเส้น
ตัวนี้ตัด6เส้นครับ
โอ้ท่อนิ้วตัด6เส้นเป็นสัตว์หนึ่ง
แม่นเป็นสัตว์หนึ่ง
อ๋อ
นั่นนี่ เอามือหัว บ
ใส่มือหัวก่อน
ีบเข้าสัตว์ซ้ำมันแน่นครับ
อ๋อ โอ้ใส่แนวนี้ สาธิตให้พี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นเลยนะแม้กระทั่งว่าเคยเห็นแต่ตอนมันขึ้นว่าเออเขาเฮ็ดจั่งใดเนาะขั้นตอน นี่ครับตอนใส่ ใส่แล้วนะครับ เพิ่นก็สิอัด สิใส่สาก โอ้นี่เครื่องทำงานแล้ว นะครับพี่น้องนี่ตัวปิดลมปิดลมแล้วมันก็สิ ลง เนี่ย นั่นวึบวึบ อันนี้หัวเพิ่นเอาแล้วอันนี้จะมีเกเบิ่งคือกันนะครับอันนี้
นี่ครับผม
เกเบิ่งคือกัน
จะอัดอยู่
โอ้ตัวนี้อีกอันหนึ่ง
90ครับ
โอ้อัดอยู่ที่90
แม่นครับ
โอ้ อันนี้คือตัวที่มันดันแห้งแต่ว่าตัวนี้ดันคอยแม่นบ่โอ
แม่นครับขาโลกับขาให้
้ โอ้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  เอาโลกกับผาให้ โอ้ ระบาดเพิ่นก็สิใส่มืออัดไปเรื่อยๆจนเต็มบังพี่น้องเดี๋ยวจังได๋ผมสิขอตัด ช่วงนี้ไปก่อนนะครับผมเพราะว่าอ๋ออันนี้มีใส่น้ำนำบ่
แม่นครับใส่น้ำ
น้ำหยังนี่น้ำซื่อๆบ่นี่
น้ำธรรมดาครับจะใส่อยู่เครื่องฝาเอ็มร้อย
โอ้ ใส่ทุกสัตว์บ่
บ่ครับใส่เทื่อเดียวจบเลย
โอ้ใส่เทื่อเดียว
อัดมือหัวลงไปแล้วมือหัวนี่เฮาอัดแห้ง
เออ
อัดมือหัวลงไปแล้วใส่น้ำลงไปเครื่องฝาเอ็มร้อย
เออ
บาดนี้ก็ จะบ่มีมือข้อครับอยู่นี่
โอ้ยมือพ่อโอ้แล้วก็ใส่
สิใส่ลำตัวเลย
ลำโตเลยโอ้
ครับเป็นของไฟบ่มียอด
เอาครับพี่น้องเดี๋ยวผมกะสิปล่อยให้เพิ่นอัดไป นะครับผมกลัวสิเต็มกะสิใส่เวลาจะประมาณจักนาทีครับ
ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งครับ
ใส่เวลาเกือบประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผมก็สิให้เพิ่นอัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวบัดตอนเต็มตอนอัดเถียเดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับผมครับ ครับพี่น้องตอนนี้กะได้อัดแล้วครับผมเหลือขั้นตอนใส่เถียดครับผม ใส่เถียดแล้วก็มาลุ้นเบิ่งนำกันว่า บั้งจะออกมาเป็นแบบใดนะครับผมตอนนี้เพิ่นก็ใส่เถียดแล้วครับผม เถียดก็เป็นขี้เถ้าคือกันเด้เนาะ
แม่นครับขี้เถ้าผสมปูนปลาสเตอร์
เป็นขี้เถ้า โอ้อันนี้ผสมปูนนำเนาะ
แม่นครับ มันแข็งแหน่จักหน่อย มันจะบ่ลื่นไว
เถ้าผสมปูนเอาเถียดโอ้ สัตว์สุดท้ายนี่ก็เต็มเลยตัวนี้ เต็มเลย
บล็อกนี้ยาว63เซน
แล้วพี่น้องเอามานี่
ลำตัวอัด90
ลำตัว90
เถือเท่าอัด70ก็ได้80ก็ได้ แล้วแต่ผู้ใดมักก้นถ้วย
ใส่เถียดไม้บ่นี่ เถียดไม้นี่ อันนี้ซื้อมาบ่หรือไปกึ่งแถวนี้
ไอ้แถวบ้านครับเพิ่นกึ่งเพิ่นขายเถือดไม้ยูคา
ไปลงกึ่ง อ๋อ โอ้ติ
แม่น
มันเป็นตา อันนี้ดีเนาะนี่
ดีของเพิ่นอยู่เดะ
ใส่เถียดใหม่ อันนี้บ่ได้ใส่กาวดอกว่าติ
บ่ครับ
ใส่เลย
หยอด กาวนำก้นทีหลังก็ได้
กาวน้ำกรดเนาะ ใกล้สิคลอดแล้วพี่น้องมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ นี่อันนี้บั้งก้อนที่เพิ่นอัดไว้ นี่นะครับ อันนี้บั้ง ที่อัดไว้ก่อนอันนี้เพิ่นก็สิเตรียมอัดไว้อีกนะครับผม จะอยู่ระหว่าง1โล6ขีดเนาะครับเนาะบั้งหนึ่ง
ครับผม
ช่วงนี้
อยู่เวทนี้
โล6 ขีด
แต่คัน ไผสั่ง คันคนสั่งเอาใหญ่ อัดได้เต็มให้ได้เต็มที่เลยโลเก้า
ครับผู้ใดมักใหญ่ก็สามารถสั่งได้
สั่งได้ครับสั่งได้ แต่ว่าสั่งเฮ็ดเองนั่นสิอยู่เวท โลหก
ครับเฮ็ดเอง
โลห้า
อ๋อ เคยอัดใหญ่สุดได้น้ำหนักหลายปานใดที่เฮ็ดอัดมานี่
โลเก้า กับอีก2 มิล
ป๊าด
บางยาว59 เซน
ขนาดบ่ถึง60ยังฮอดโลเก้าแสดงว่าต้องไข่แห้งคักขนาดเลย <laughs> บางงั้นเอาพี่น้องคลอดแล้วครับ ออกแล้วพี่น้องออกแล้วโอ้สวยสวย หัวไข่พอดีเลยโอ้ เอาหัวออกก่อน นี่หัวมัน
สิอยู่ประมาณนี้
อยู่ประมาณนี้ โอ้ โอเคเนาะอันนี้ก็สิประมาณ60เท่าใด62บ่
ประมาณ60 61ครับ ประมาณ มาเบิ่งน้ำหนักมัน
ชั่งน้ำหนักเบิ่ง จะได้เท่าใด
โลห้า โลห้า
โล5ขีดแม่นบ่ โล5ขีดครับ แต่ว่าในกล่องแนมบ่เห็น โล5ขีด
เฮ็ดอยู่เวทนี่
อยู่เวทนี่โล5 โล6นี่ล่ะเนาะ
โลห้าโลหก แม่นครับ
อันนี้ก็เป็น หม้องเจาะรูน้ำเนาะ หม้องเจาะรูน้ำครับพี่น้องเพิ่นก็จะดูดน้ำจากข้างบนลงมาใส่นี่เนาะ
หูนำ
ลงมาใส่นี่ น้ำมันก็สิอันนี้ ไหลเข้ารูเรื่อยๆแล้วก็อันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
แม่นครับ
เอาไว้จั่งใด
ยัดเขาเลย แล้วแต่คนสั่งคือกัน
แม่นแล้วแต่อยากได้ละหนักอยากได้เบาอยากได้อ้วนไข่หน่อยหลาย
ได้ซ้ำไหน โลเก้า
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้แหละครับจังใดก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมคลิปต่อไปผมจะไปถ่ายอีหยังก็ฝากติดตามนำนะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจ บั้งไฟน้อยอยากจะสั่งกับเพิ่นก็ติดต่อได้ที่ไสครับชื่อเฟซว่าจังไดก็
ชื่อเฟซณัฐวุฒิคุณมีครับผม
ณัฐวุฒิคุณมีครับผมครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ